คุณพนมเทียน ก็ไม่คิดว่าจะเป็นตัวอะไรเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะแต่ตอนหลังยืนยันจากหัวหน้าศูนย์กีฏวิทยาป่าไม้ที่1ศูนย์วิจัยแมลงที่อำเภองาวลำปางว่ามันคือหิ่งห้อยช้างยักษ์หรือพญาหิ่งห้อย นะนี่ขนาดเห็นเนี่ยอยู่ในระยะตัวหนอนนะน้องไบรท์
ใช่ยังเป็นตัวหนอนอยู่ยังไม่ได้เป็นตัวเต็มวัยนะคะคือถ้าเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยถ้าเป็นเพศเมียจะไม่ตอบโต้แล้วก็จะเป็นหิ่งห้อยที่บินได้เป็นแมลงที่หาได้ไม่ยากจะพบในป่าละเมาะถึงป่าดิบค่ะกินหอยทากที่มีเปลือก
คุณพนมเทียนซึ่งเป็นคนพบมันเนี่ยน้องไบรท์ฮะ บอกเลยนะฮะว่า นี่ฮะคือที่เห็นเนี่ย เปลือกลำตัวมีสีดำมันเงาหัวและหางมีสีส้มจัดมี6ขาความยาวประมาณ9เซนอุ้ยใหญ่มากนะฮะ
ทีนี้ที่น่าแปลกเรียกทำให้คุณพนมเทียนแปลกใจก็คือพอเวลาที่ไปอยู่ในที่มืดปรากฏว่ามันมีไฟเหมือนสีเขียวเรืองแสงอยู่ที่ส่วนหางใต้ลำตัวของมันค่ะ
นั่นแหละฮะ
ไปพบโดยบังเอิญตอนที่เดินอยู่ในสวนในพื้นที่ป่าเขตของอำเภอแม่ทะลำปางเนี่ยนะคะคุณพนมเทียนบอกว่าถามเพื่อนๆเพื่อนๆก็แจ้งมาแล้วแหละว่าเป็นพญาหิ่งห้อย ก็เลยจับใส่ขวดพลาสติกเจาะรูให้มีอากาศแล้วก็จับลูกหอยทากที่เก็บมาจากสวนหลังบ้านเนี่ยใส่ลงไปดูปรากฏว่ามันก็กินอย่างที่นักกีฏวิทยาก็บอกนะคะว่าอาหารของมันก็คือหอยทากที่มีเปลือกนี่แหละ
สุดท้ายก็มอบให้ทางศูนย์ไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมไม่ได้ไปขังเอาไว้อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ โอ้พญาหิ่งห้อย อ้าวใครทำสุ